ขับรถอยู่ดีๆเมื่อกี้ตาคันนี้ มาจะขายให้ได้ขอให้ได้หน่อยหัวหมูสองหัวคนทักมาขายได้เรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้มาเอานะครับแม่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อตอนนี้นะครับ มามา ถึงแล้วเลี้ยวซ้ายดินแดนพญายักษ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยเปิดสาเปิดสักการะยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ เปิดสักการะนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปสัมผัสอะไรได้ยังไงนะครับไปขอโชคขอลาภหรือว่าอะไรยังไงครับไป เอฟ ซี ทั้งหลายก็ let's go ซ้ายมือนี้นะครับเราถึงแล้วนะครับถึงแล้ว ซ้ายมือถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ ไปนะครับ ดินแดนพญายักษ์
หนึ่งเดียวในประเทศไทย
เสียค่าเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวพกเงินไปหน่อย ตอนนี้ มาถึงดินแดนยักษ์แล้วนะครับดินแดน นะครับที่พระราหูครับ
อ๋อเหรอ
นะครับไป เราก็มาไหว้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ
หลังจากไหว้พระเสร็จครับ อ้าว ไม่บอกครับเลขอะไรดูเอาเองครับ อืม อ๋อ
เขาบอกว่าข้างบนนี้เป็นท้าวเวสร่างมนุษย์หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ เราขึ้นไปไปสัมผัสบารมีกันแล้วให้จ้องตาท่านแล้วก็ขอ ไป โอ้เช็ด เต็มข้อว่ะลิ เต็มข้อเลย เต็มพิกัดเลยวะ
อืม
โอ้สวัสดีครับ เขาบอกว่าให้ขอท่านเหรอหรือยังไงนะ
เขาบอกว่าให้ขอได้เลยห้ามห้ามบน
รอ
ใช่
ปู ปูครับ ผมขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชนะปู่นะผมขอนี่ผมขอให้ อ่าตำหนักผมเจริญรุ่งเรืองครับงานการเยอะๆนะปู่นะ อุ้ย โอ้ยโอ้ยเออ เต็มพิกัดเต็มข้อเลย วุ้จ้องตาปู่ดิ ได้ปู่ให้ถ่ายใกล้ๆเลย ดู จ้องตาดูนะครับดู ปู่ครับแสดงบารมีเลยครับอย่าเสชบารยามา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 ดิ เต็มข้อ
ตุ้มหูกระดิกขึ้นเลย
เออต้องปู่กระดิกเฉยเลยอะ เฮียเรานะ ดูดิต้องปู่กระดิกดูดูดูไม่ได้ขยับไปเลยนะดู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  เชี่ย ดูนี่ดูนี่ดูนี่กระดิกดูนี่ดูนี่ดูนี่ โอ้ ไม่กล้าขอ
อืมก็แรงอ่ะ ทำไมคนลุกจังวะ
เออ ดีครับปู ผมมาขอเรียบร้อยกับน้องครับ แล้วก็เอานี้ผมจะให้ เอฟ ซี ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตรงพักพระพักหน้าของปู่นะครับอันนี้เป็นปู่เวทที่ เป็นในในปางของที่เป็นมนุษย์นะครับเป็นเป็นทิบดีเลยนะครับเขาบอกนะครับแล้วก็ใครอยากขออะไรปู่ขอเลยนะครับ คือขอไม่ต้องบนนะครับแล้วถ้าได้แล้วถ้าได้เนี่ยแค่กลับมาไหว้ก็มาไหว้ปู่เขาบ้างแค่นี้เองนะครับอ่ะเริ่มจากท่านนี้นะครับใครอยากขอท่านนี้ขอเลยนะครับปู่ขอเลย เสมกเสชบะเดบะกเสชบะเดบะอืมชบะเด ขอแล้วครับอ่า ตรงซ้ายมือนี้นะครับ ขอปู่เลย เสมกเสชบะเด ให้เงินให้ทองปู่ก่อนปู่จะได้ให้ผมมีเงินมีทอง นี่ครับให้ปู่ครับ นี่นะครับปู่ครับชบะเดชบะเด นี่อันที่อันนี้ปู่องค์กลางเลยใครอยากปอขอปู่นี่ขอเลยนะครับ ใกล้ๆเลย ไม่ต้องบนนะครับขอได้แล้วก็ มาไหว้ปู่แค่นั้นครับ ตามนี้นะครับโอ้ย โอเคจะ ผมปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชเด้อมาไหว้เด้อให้การงานกลับไปมั่งมีสีสุขนะครับ แวะเวียนกันมาลพบุรีครับเต็มข้อแล้ววันนี้นะครับ แล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ผมไป ไปจดจ่อกับตรงหน้าปู่ก็ให้มองตานะให้มองตาปู่ข้างบนนะครับแล้วก็ขออะไรนะครับไม่ต้องบนใครได้ก็กลับมาขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยครับมีโชคมีลาภนะครับได้ทุกอย่างกลับไปครับสวัสดีครับ